UNLOCK DIGITAL.
UPS หรือ Uninterruptible Power Supply เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีความสามารถในการจ่ายกระแสไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟตก ไฟดับ โดยส่วนใหญ่แล้ว UPS มักจะถูกนำมาใช้ในการสำรองไฟฟ้าให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีแบตเตอรี่สำรองเหมือนกับโน้ตบุ๊ก จึงทำให้มีความเสี่ยงต่อการพังเสียหาย เมื่อแรงดันไฟฟ้าผันผวนผิดปกติ ภายในของ UPS แบ่งส่วนประกอบได้เป็น สาม ส่วนหลักๆ คือ แบตเตอรี่ จะมีหน้าที่ในการเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน โดยแบตเตอรี่จะจ่ายกระแสไฟฟ้า ดี ซี ให้กับเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้า เพื่อนำไปจ่ายต่อให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเรา เครื่องประจุแบตเตอรี่ หรือเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าจาก เอ ซี เป็น ดี ซี ซึ่งจะมีหน้าที่รับกระแสไฟฟ้าโดยตรงจากระบบจ่ายไฟภายในบ้าน มาแปลงเป็นพลังงานเก็บไว้ในแบตเตอรี่ เครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้า ดี ซี ที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่ ให้เป็นกระแสไฟฟ้า เอ ซี ก่อนที่จะนำไปใช้กับอุปกรณ์ต่างๆที่เราต่อพ่วงไว้ คุณสมบัติที่สำคัญของเครื่อง UPS คือการสำรองกระแสไฟฟ้า แต่ระยะเวลาของการจ่ายไฟจะยาวหรือสั้น ขึ้นอยู่กับขนาดความจุของแบตเตอรี่ หากเป็นแบตเตอรี่ก้อนเล็กที่เก็บพลังงานไฟฟ้าได้น้อย อาจจะใช้ได้แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น มีไว้เพื่อป้องกันไฟดับไฟกระชากโดยเฉพาะ ซึ่งในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ให้คุณรีบชัตดาวน์เครื่องคอมพิวเตอร์ทันที แต่หากคุณซื้อ UPS ที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ จุไฟฟ้าได้มาก ก็สามารถทำงานทำภารกิจที่ค้างอยู่ให้เสร็จได้ และเมื่อแบตเตอรี่ใกล้จะหมด เครื่อง UPS จะส่งสัญญาณร้องเตือนถี่ๆ ให้รีบเซฟงานที่ค้างอยู่พร้อมกับชัตดาวน์เครื่อง ก่อนที่ UPS จะหมดพลังงาน สำหรับการรักษาเครื่อง UPS ให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น ควรทำการทดสอบแบตเตอรี่เดือนละ สองถึงสาม ครั้ง โดยให้ถอดปลั๊ก UPS ออกจากกระแสไฟบ้านประมาณ ห้า นาที เพื่อให้เครื่อง UPS ที่เราต่อไว้ตลอดเวลา ดึงพลังงานสำรองจากแบตเตอรี่ไปใช้บ้าง ไฟตก ไฟดับ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์หรือรู้ล่วงหน้าได้ ยกเว้นการดับจากหน่วยงานการไฟฟ้า ที่จะมีการแจ้งล่วงหน้า ดังนั้นถ้าไม่ต้องการให้เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สุดรักสุดหวงเกิดความเสียหายจากการผันผวน และความไม่เสถียรของกระแสไฟ เครื่อง UPS เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจที่ควรมีไว้ติดบ้านในยามฉุกเฉิน